ว่าไงวัยรุ่นนะครับนี่เซปโตออนิวรีโว่ <laughs> นะครับปี สองพันยี่สิบ รถสีดำงวด เก้าพัน ตลอดสัญญาครับ ราคา ห้าแสน ต้นๆนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่นห้าพัน โลครับ เครื่องเดิมโรงงาน สองจุดสี่ แม็กยาง หนึ่ง ชุดครับผมตอนนี้เป็นแม็กไมพัดนะครับ ยางซูแม็กนะอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่ทักมาครับผมนี่ให้ดูภายในก่อนนะครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด หน้าจอสัมผัสเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่ม power eco ครบเลยครับ นี่ให้ดูด้านหลังครับ มา นี่ครับ ก็เดิมๆครับ ยังไม่ได้ล้างครับ นะครับ รถเข้าปุ๊บรีวิวให้ดูเลยครับ นี่สวยๆ ไม่มีแผลสดนะฮะร่องรอยนี่แบบสภาพนี่โอ้โห แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก็บงานเล็กน้อยครับนี่ร่องรอยต่างๆนิดเดียวนะ นี่สี่นิ้วสอดนะครับ เอาใจวัยรุ่นนะครับ แบบนี้ อ่านะครับ นี่ฟัง ผู้โดยสารนะครับ ฟังคนนั่งนะครับ ผมสนใจ คันนี้นะครับ เบอร์โทรจ่าเข้มใต้คลิปนะฮะ ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะฮะ บริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนเกี่ยว